ทนายเผยแอนนาขอเลื่อนบินกลับไทยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนพูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์จากกรณีพิธีกรชื่อดังแอนนาถูกออกหมายจับคดีลอตเตอรี่ทิพย์ระบุว่ามีส่วนร่วมกับเว็บไซต์ลอตเตอรี่ออนไลน์ที่ประกาศขายสลากแต่ไม่มีฉลากตัวจริงซึ่งขณะนี้แอนนาอยู่ระหว่างเดินทางไปพักผ่อนที่ต่างประเทศแต่เธอได้ออกมาชี้แจงเบื้องต้นแล้วยืนยันเป็นเพียงพรีเซนเตอร์ได้รับเงินงวดละ หนึ่งแสน บาทพร้อมให้ตรวจสอบเส้นทางการเงินและเตรียมจะออกมาชี้แจงเรื่องราวต่างๆอีกครั้งเมื่อเดินทางกลับถึงเมืองไทยวันที่หนึ่งมิถุนายนทนายอาคมคงสวัสดิ์ทนายความของแอนนาได้โพสต์ข้อความระบุว่าเรียนแฟนคลับคุณแอนนาทีวีพูที่รักทุกท่านคุณแอนนาขอเลื่อนเที่ยวบินกลับมาประเทศไทยเพื่อเข้าพบพนักงานสอบสวนจากวันที่สองมิถุนายนเป็นวันที่หกมิถุนายนครับเนื่องจากมีอาการไม่สบายกระทันหันหากมีความคืบหน้าผมจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะครับต่อมาทางด้านของแอนนาก็ได้โพสต์ภาพตรวจ เอ ที เค พร้อมข้อความชี้แจงสาเหตุที่เลื่อนบินกลับไทยโดยระบุว่าเนื่องจากมีอาการไข้ต่ำๆตอนแรกคิดว่าเข้ารอบแต่ไปตรวจซ้ำแล้วไม่เป็นนะคะเพราะเพิ่งเป็นไปตอนเมษาตรวจซ้ำอีกทีแล้วไม่ขึ้นขึ้นแค่ขีดเดียวเลยเลื่อนออกเป็นวันอาทิตย์กลับถึงไทยเช้าวันจันทร์ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ